จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหนุ่มเห่ยอยากเป็นขาใหญ่ในโรงเรียน สวัสดีครับ พบกับช่องป้ายหนัง Studio กับการสปอยภาพยนตร์เรื่อง Metal Lord แต่ก่อนจะไปรับชมกัน ผมขอหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องป้ายหนังด้วยนะครับ เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นที่โรงเรียนมัธยมเกนวูดเลก เควินพระเอกของเรื่อง เขาเป็นมือกลองของวงดุริยางค์แถมทุกคนยังมองเควินเป็นแค่เด็กเห่ย แม้แต่สาวก็ยังไม่มอง เควินคิดว่าถ้าเขาทุ่มเทให้กับเมทัล เขาจะได้เป็นขาใหญ่ในโรงเรียน และทุกคนจะบูชาเขา เควินได้เจอกับฮันเตอร์ ซึ่งเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ป สาม ฮันเตอร์ได้ถามเควินว่านายได้คุยกับแม่เรื่องกองกระเดื่องคู่หรือยัง แม่บอกว่าเธอไม่มีเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์หรอก และเควินก็ได้มองไปที่สาวคนหนึ่ง เธอชื่อว่าเอมิลี่ เธอเป็นคนหัวร้อนและควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ แต่เธอชอบเล่นดนตรี คืนนั้นเควินกับฮันเตอร์ได้ไปงานปาร์ตี้ที่บ้านของเคมอส ซึ่งเป็นครั้งแรกที่พวกเขามางานปาร์ตี้ ฮันเตอร์พูดว่าดูมือกลองคนนั้นสิ เขาเมาแล้ว แถมยังตีไม่ตรงจังหวะเพลงอีกด้วย ส่วนเควินตอนนี้ที่กำลังเมาได้ที่ เพราะกินเบียร์ไปหลายแก้ว ได้บอกให้ฮันเตอร์รออยู่ที่นี่ เควินได้เดินออกมาเข้าห้องน้ำ ทำให้เขาได้เจอกับสาวสวยคนหนึ่ง เควินได้ยืนจ้องเธอ จนสาวคนนั้นถามว่านายมองอะไร ก็เธอน่ารักไง ทำไมฉันต้องไม่มองเธอ เควินได้คิดในใจว่า ฉันกำลังคุยอยู่กับสาวสวยแบบไม่กลัวด้วยซ้ำ เบียร์นี่มันดีจริงๆเลย สกิปได้เดินมาหาเรื่องฮันเตอร์ และบอกเพื่อนของเขาว่า ไอ้หมอนี่มันด่านายว่าไอ้เห่ย และสกิปได้ผลักฮันเตอร์ไปชนกับลำโพงจนล้มลง เคได้ถามฮันเตอร์ว่านายเป็นอะไรไหม ฮันเตอร์พูดว่าพวกนายจำไว้เลยนะ พวกนายมันห่วยไอ้น้อง ฉันขอโทษที่ทำให้นายคิดอย่างนั้นนะ นายก็เล่นดนตรีเหรอ ใช่ ฉันมีวง ฉันกับเพื่อนคนนี้ วงของจริง ไม่ด้อยแบบพวกนาย งั้นเราคงได้เจอกันที่งาน Battle of the Band แต่งานนั่นไม่ได้จัดมานานแล้วนี่ แต่ปีนี้มี นายไปสมัครกับผอ.สวอนได้เลย เช้าวันรุ่งขึ้น เควินได้ทักกับสาวสวยคนเมื่อคืน แต่เธอกลับอายที่จะทักเควิน ส่วนฮันเตอร์ได้เข้าไปที่ห้องผอ.สวอนเพื่อสมัครแข่งขันดนตรี แต่ผอ.พูดว่าถ้าเธอมีวง Post Death Metal เชิญแข่งให้ตามสบายเลย ตราบที่การแสดงนั้นยังอยู่ในความเหมาะสม ฮันเตอร์ได้บอกเควินว่าเราได้แข่งแล้ว งั้นเราต้องเริ่มต้นจากการหามือเบสก่อน ฮันเตอร์ได้เปิดภาพของนักดนตรีที่ประสบความสำเร็จ และเล่าว่าการแข่งขันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของใครหลายๆคน มาถึงตาเราแล้ว เฮฟวี่จะต้องผงาด เราจะต้องชนะการแข่งขันนี้ หลังเลิกเรียน เควินได้ถามฮันเตอร์ว่าเราจะไปไหนกัน ฮันเตอร์ได้โชว์บัตรเครดิตของพ่อที่เพิ่งขโมยมา แล้วพาเควินมาที่ร้านขายเครื่องดนตรีเพื่อซื้อกล่องชุด เควินได้อ่านโน้ตเพลงเพื่อเตรียมซ้อมตีกลอง แต่เขาได้ยินเสียงดนตรีที่ดังมาจากข้างนอก เมื่อเดินมาดูก็พบกับเอมิลี่ที่กำลังเล่นเชลโลอยู่ เควินได้เดินเข้าไปคุย แล้วถามเอมิลี่ว่าเธอชอบดนตรีแนว post death metal ไหม พร้อมกับส่งโน้ตเพลงให้เธอ เควินได้เล่าเรื่องของเอมิลี่ให้ฮันเตอร์ฟังว่าเธอเล่นเชลโลเก่งมาก เราน่าจะให้เธอมาเป็นมือเบสให้วงของเรา แต่ฮันเตอร์เขากลับไม่สนใจ เมื่อฮันเตอร์เห็นสกิปเดินอยู่ข้างทาง ฮันเตอร์ได้จอดรถแล้วเดินเข้าไปหาเรื่องสกิป เขาชูนิ้วกลางใส่และพูดว่าโดนซะไอ้กาก แล้วต่อยปากสกิปไปหนึ่งที ฮันเตอร์ได้วิ่งกลับมาที่รถแล้วสั่งให้เควินซิ่งไปเลยเพื่อน สกิปได้ขับรถไล่ตามฮันเตอร์อย่างดุเดือด ฮันเตอร์ได้บอกให้เควินใช้ทางลัดขับหนีรถของสกิป ซึ่งมันเป็นทางที่แคบมาก เมื่อสกิปมาถึงเขาได้เหยียบคันเร่งเต็มที่กะว่าจะผ่านช่องแคบนี้ไปให้ได้ แต่สุดท้ายไปไม่รอดเล่นซัดสกิปหน้าทิ่มเลยทำให้ฮันเตอร์กับเควินหนีรอดมาได้ ฮันเตอร์ได้ให้เควินไปซ้อมตีกลองกับเพลงที่เขาจดให้ เควินเลยเอารายชื่อเพลงไปให้เอมิลี่เพื่อศึกษาแนวเพลงของเมทัล ส่วนเควินเขาทุ่มเทกับการซ้อมตีกลองเป็นอย่างมาก ด้วยความพยายามของเขาทำให้เขาตีกลองเก่งขึ้นแล้ว จนกลายเป็นว่าหายใจเข้าออกก็ตีกลองอย่างเดียวเลย เอมิลี่ได้เห็นเควินกำลังซ้อมอยู่ เธอเลยเปิดประตูเข้ามา และเอาเชลโลมาเล่นด้วย ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะเล่นเข้ามือกันซะด้วย ระหว่างที่ฮันเตอร์เรียนอยู่ พวกของสกิปได้เดินเข้ามาในห้องและพูดว่าผอ.สวอนเรียกฮันเตอร์พบที่ห้องครูใหญ่ แต่ที่ไหนได้กลับเป็นแผนของสกิปนั่นเอง ฮันเตอร์ถูกสกิปตัดผมและถูกต่อยจนร่วงไปนอนกับพื้น ฮันเตอร์ได้คุยกับเควินว่าไอ้พวกนั้นมันโดนพักการเรียนแค่สองอาทิตย์เอง แต่ว่าพวกมันเริ่มก่อนนี่ที่งานปาร์ตี้ของเคมอส เป็นไงบ้างผมทรงนี้ เออ เท่ไปเลยวะเพื่อน ฮันเตอร์ได้ติดประกาศคัดตัวมือเบส แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครมาคัดตัวเลย เล่นซะเควินกับฮันเตอร์ถึงกับรอจนหลับไป แต่ยังโชคดีที่มีคนมาคัดตัวหนึ่งคน แต่ดูเหมือนว่าเคมีของพวกเขาจะไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ หลังคัดตัวเสร็จ พวกเขาได้เดินมาที่รถ แต่รถของฮันเตอร์ถูกพวกสกิปแกล้ง และเขียนข้อความไว้ว่าโดนซะไอ้เหย แถมยังมีขี้หมาวางอยู่บนรถอีกด้วย เควินได้พาเอมิลี่มาหาฮันเตอร์ เพื่อให้รับเธอมาเป็นมือเบสของวง แต่ฮันเตอร์กลับพูดว่าเราเป็นเมทัลแท้ และจะให้วงของเราใช้มือเชลโลแทนมือเบสนี่ มันเป็นอะไรที่โคตรเกย์เลยว่ะ นี่นายตั้งชื่อวงเพื่อเอาใจสาวๆเหรอ งั้นเราคงได้ซิงไปจนตายในวงสเกลฟักเกอร์ เควินให้โทรหาเอมิลี่และขอโทษแทนฮันเตอร์ที่พูดไม่ดีกับเธอทุกเรื่องเลย เอมิลี่ได้ถามว่าแล้วใช่เรื่องยังซิงด้วยหรือเปล่า เล่นซะเควินถึงกับพูดไม่ออกเลย เอมิลี่ถามว่า นายไม่อยากซิงไหม เควินเลยตอบไปว่าอยากสิ เอมิลี่ได้นัดให้เควินมาเจอที่ลานจอดรถ แล้วทั้งสองก็ได้มีอะไรกัน แล้วนั่นก็เป็นการเปิดซิงของเควินด้วย ตัดมาที่ฮันเตอร์ที่กำลังหัวเสียอยู่ เพราะเขานัดซ้อมกับเควินตอนหกโมงเย็น แต่นี่มันสองทุ่มเข้าไปแล้ว เมื่อเควินมาถึง นายไปไหนมา ฉันไปทำเรื่องสำคัญมา แต่ในใจคงอยากพูดว่า กูเพิ่งไปเศร้ามาว่ะเพื่อน ฮันเตอร์พูดว่า เมทัลคือการทุ่มเท คือการอุทิศตนเสียสละ ถ้านายไม่เอาจริง อยากจะคลั่งรักกับสาวเชลโล และโผล่มาตอนที่อยากมา เราจะไม่ชนะ แล้วนายจะเป็นไอ้ขี้แพ้ตลอดชีวิต เควินโกรธที่ฮันเตอร์พูดแบบนั้น แล้วเดินออกไป เควินเขาพยายามซ้อมอย่างหนักจนเคลมาเห็นเข้า แล้วถามว่านี่นายไปหัดตีมาจากไหนเนี่ย ฉันหัดเอง เคลได้ขอให้เควินมาช่วยตีกลองในงานแต่งพี่สาวของเขา เพราะเลมือกลองของเขากำลังบำบัดอยู่เพราะอาการติดเหล้า เควินเลยตอบไปว่างั้นขอคิดดูก่อน แต่ฮันเตอร์ก็ไม่เห็นด้วยที่เควินจะไปเล่นให้อีกวงหนึ่ง ในห้องเรียนฮันเตอร์ได้กวนประสาทเอมิลี่เรื่องที่เธอทำให้เควินไม่มีเวลามาซ้อมดนตรี แล้วทั้งคู่ก็ไล่ตีกันในห้อง จนผอ.สวอนต้องเรียกฮันเตอร์ไปพบ ส่วนเควินไม่พอใจที่ฮันเตอร์ทำตัวแย่ๆใส่เอมิลี่และได้ขอออกจากวงไป ตัดมาที่งานแต่งงาน เควินได้มาเป็นมือกลองให้เค แล้วดูเหมือนว่าสาวๆในงานจะชอบลีลาการตีกลองของเขา จนสาวสวยที่เควินเคยชอบ ได้ส่งสายตาให้เขา ฮันเตอร์ได้บุกมาที่งานแต่งงานของเค แต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจัดการ จนพ่อต้องมาประกันตัวเขาออกไป แล้วส่งฮันเตอร์ไปที่ศูนย์บำบัด เคได้ชมเควินว่า นายเล่นได้โคตรเทพเลยเพื่อน อยากให้นายรู้ไว้ว่า ถ้านายอยากไปเล่นกับเราที่ Battle of the Band พวกเราจะยินดีมากเลย เควินได้เดินมาที่สระน้ำ และสาวสวยคนเมื่อกี้ได้เรียกให้เขาลงมาเล่นน้ำด้วยกัน เควินได้ถามว่าเธอชื่ออะไร ฉันชื่อเคนดัล และทั้งสองก็ได้จูบกัน แต่เควินกลับทำไม่ได้ เพราะเขารักเอมิลี่ เลยบอกเคนดัลไปว่าขอโทษด้วย ผมมีแฟนแล้ว ฮันเตอร์ได้พบกับหมอบำบัดที่ชื่อทรอยนิก เขาเป็นนักดนตรีของวงกิโลตัน เขาพูดว่านายดูปกติดีนี่ เดี๋ยวฉันจะให้นายกลับบ้าน กรรมการพวกนั้นต้องยอมแน่ถ้าฉันสั่ง เควินได้มาหาฮันเตอร์ที่ศูนย์บำบัด เขาได้หลอกเจ้าหน้าที่ว่าขอบัวชัวหน่อย ระหว่างที่เธอไปเอาบัวชัวก็ได้แอบเข้ามาข้างในเพื่อพาฮันเตอร์หนี แต่เขาได้เจอกับเล ฮันเตอร์เลยให้เควินพาเลไปด้วย แล้วแผนของนายคืออะไร เควินได้ดึงสัญญาณไฟไหม้ แล้วพาทุกคนหนีออกมา แต่เจ้าหน้าที่คนเมื่อกี้เธอจำเควินได้และวิ่งไล่ตามออกมาเลยทำให้ทั้งสามคนต้องวิ่งหนีป่าราบจนมาถึงที่รถพวกเขาได้เจอกับทรอยนิกและได้ยื่นปิกกีตาร์ให้กับฮันเตอร์เควินได้พาฮันเตอร์มาขอโทษเอมิลี่และชวนเธอเข้าวงแต่เอมิลี่ก็ตอบไปว่าฉันไม่พร้อม และวันแข่ง Battle of the Band ก็มาถึงฮันเตอร์ได้พูดกับเควินว่าเราทำได้แต่ฉันไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไงแล้วเสียงเปิดประตูก็ดังขึ้นเอมิลี่เธอกลับมาตอนนี้ฉันพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลย Skullfucker แต่ผอ.สวอนเธอไม่ยอมให้เอากองที่เขียนว่า Skullfucker ขึ้นเวทีเอมิลี่เลยวิ่งออกไปที่ห้องศิลป์เพื่อเอาสีมาเขียนชื่อที่กองใหม่เป็นวง Skullflower เมื่อถึงคิวของวง Skullflower ฮันเตอร์ได้พูดว่าขอมอบเพลงนี้ให้กับจักรกลแห่งความทรมานดูเหมือนว่าทุกคนจะสนุกกับดนตรีแนวเมทัลของพวกเขาแต่สกิปเมื่อเห็นฮันเตอร์อยู่บนเวทีก็ของขึ้นสิครับจะเดินไปหาเรื่องแต่ด้วยความสนุกของดนตรีเลยทำให้ทุกคนเต้นกันอย่างเมามันขณะที่ทุกคนกำลังสนุกกันอยู่ไอ้สกิปมันดันซุ่มซ่ามไปชนกับลำโพงที่ฮันเตอร์ยืนอยู่ทำให้เขากระเด็นไปโดนกับลำโพงข้างหลังจนล้มลงและลำโพงก็ตกใส่ขาของเขาจนขาหักแล้วภาพก็ตัดไปที่ปัจจุบันฮันเตอร์ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วและกำลังซ้อมดนตรีอยู่กับเควินและเอมิลี่ส่วนพ่อของฮันเตอร์ได้ชมว่ายินดีด้วยนะทีมเหรียญทองแดงเควินพูดว่าเหรียญเงินต่างหากครับทีมเราได้ที่สองดูเหมือนว่าตอนนี้แกจะดังใหญ่แล้วนะอย่างน้อยก็ไม่โดนจับเควินพูดว่าไม่อยากเชื่อเลยว่าพวกเราแพ้แต่ช่างแม่งเถอะคนจะจำใครได้ล่ะก็พวกเราไงที่พาดหัวข่าวพวกเราโคตรเจ๋งเลยว่ะเธอนี่ intro อย่างโหดเลยนายก็โซโล่อย่างเทพเลยและถ้าให้พูดถึงหมอนี่ล่ะแฟนฉันเหมือนเอาจูกระเดื่องคู่ฟาดหน้าพวกนั้นเลยแต่พวกเราจะอยู่ตลอดไปนี่คือจุดเริ่มต้นทุกคนรู้จักเราแล้วเพราะเราคือ Skullflower แล้วหนังก็ตัดจบไปครับจบแล้วนะครับกับการสปอยภาพยนตร์เรื่อง Metal Lord สรุปหนังได้เล่าถึงเควินกับฮันเตอร์พวกเขาถูกมองว่าเป็นไอ้เห่ยเลยต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้ทุกคนยอมรับโดยการเล่นดนตรีเมทัลและทำให้พวกเขาได้รู้จักกับเอมิลี่มือเชลโล่สายโหดที่มาเป็นมือเบสให้วงของเขาฮันเตอร์ไปหาเควินที่งานแต่งงานเพื่อไปง้อเควินเลยทำให้เขาถูกตำรวจจับและถูกพ่อส่งไปที่สถานบำบัดเควินรู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลยเข้าไปช่วยฮันเตอร์ออกมาและไปแข่ง Battle of the Band ด้วยกันแต่เสียดายที่วง Skullflower เกือบได้เป็นแชมป์ซะแล้วถ้าลำโพงไม่ตกใส่ขาฮันเตอร์ ก่อนจากกันไปผมขอหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องป้ายหนังและพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ